ดูข้อต่อไปครับ ข้อนี้โจทย์บอกว่า คานตรงสม่ำเสมอ เอ บี มีจุดศูนย์ถ่วงอยู่ที่ O วางนิ่งและพาดอยู่บนทรงกลม P แรงที่พื้นกระทำที่คาน B จะเป็นอย่างไร ข้อ หนึ่ง ทำมุมน้อยกว่าเซตากับพื้นระดับ ข้อ สอง ทำมุมมากกว่าเซตากับพื้นระดับ ข้อ สาม ทำมุมเท่ากับเซตากับพื้นระดับ และข้อ สี่ ทำมุม เก้าสิบ องศากับพื้นระดับเท่านั้น อ่า ข้อนี้ครับ เขาไม่ได้กำหนดเซตามาว่าเซตาคืออะไร เดี๋ยวพี่จะกำหนดให้ อ่า เซตาเท่ากับมุมที่คานกระทำกับพื้นในแนวระดับ ก็คือว่า อ่า นี่พื้นระดับนะครับ ก็คานเนี่ยพาดอยู่บนทรงกลม อ่า ตรงเนี้ยคือมุมเซตาโอเคนะ โอเค อ่ะ หน้าที่ของเราครับ ข้อเนี่ยจะมีรูปมาเกี่ยวข้องและ ดังนั้นเนี่ยเราเนี่ย ต้องวาดรูปเขียน free body diagram free body diagram ก็คือการวาดรูปเสมือนอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ใส่แรงให้มัน แรงที่กระทำเนี่ย ก็คือแน่นอนว่าเนื่องจากคานเนี่ยครับ สัมผัสกับวงกลมใช่ไหม มันจึงต้องมีแรงปฏิกิริยาตั้งฉาก และการที่คานมีน้ำหนักเนี่ย มันย่อมมีน้ำหนัก โอเคนะครับ และแน่นอนครับว่ามันจะต้องมีแรงปฏิกิริยาตั้งฉากที่พื้นกระทำต่อปลายคานตรงนี้ด้วย เช่นเดียวกัน ซึ่งการที่ทำให้การที่แรงตัวเนี้ย แรงที่กระทำต่อตรงเนี้ย ที่พื้นกระทำต่อคานเนี่ย มันก่อให้เกิดภาวะอะไรครับ สมดุล เราก็ต้องมาวิเคราะห์กันครับว่าแรงตรงจุดเนี้ย มันก่อให้เกิดอะไร มันก่อให้ไอมันก่อให้เกิดสมดุลเนี่ย มันทิศทางเป็นยังไง ก็คือทำมุมน้อยกว่าเซตา ทำมุมมากกว่าเซตา หรือทำมุมเท่ากับเซตา หรือทำมุม เก้าสิบ องศา จากข้อนี้ครับ จะเห็นว่าเขาเนี่ยไม่ได้กำหนดถึงแรงเสียดทานมา ดังนั้นให้ถือว่าข้อเนี้ย ไม่มีแรงเสียดทาน โอเคนะ ก็คือพื้นตรงเนี้ยครับเป็นพื้นลื่น ดังนั้นแรงที่ทำให้สมดุลได้เนี่ย ย่อมเป็นแรงที่เกิดขึ้นจาก พื้นกระทำต่อคานเท่านั้น โอเคนะ อ่ะ มาเริ่มกันเลย พี่กำหนดให้แรงที่ อ่ะไอวงไอวงกลมเนี่ยกระทำต่อคานเนี่ยเป็น เอ็น หนึ่ง แน่นอนครับเพื่อความง่ายเนี่ย เพื่อความที่เราจะคำนวณได้ง่ายเนี่ยเราต้อง แตกเข้าแกนที่เราถนัดคือแกน x กับแกน y ใช่ป่ะครับอ่ะตรงนี้เป็นมุมเซตา ตรงนี้ย่อมเป็นมุมเซตาด้วยใช่ป่ะครับ อ่าเพราะเส้นนี้กับเส้นนี้ขนานกัน ถ้าตรงนี้เป็นเซตามุมตรงนี้ต้องเป็นเซตาด้วย อ่า โอเคนะครับ ซึ่ง ให้น้องใช้สามเหลี่ยมพิสูจน์อะครับ พี่พี่ขี้เกียจพิสูจน์แล้วตรงเนี้ยเป็นมุมเซตาแล้วกัน พี่พิสูจน์หน่อยก็ได้วะอ่าเผื่อน้องหลายคนที่ไม่ทัน อ่าพี่จะให้ตรงนี้เป็นมุมฉากตรงนี้ก็เป็นมุมฉาก ตรงนี้เป็นสะเป็นมุมแอลฟา จะพบว่า เซตาบวกแอลฟาเนี่ยย่อมเป็นเก้าสิบองศาใช่ป่ะครับเพราะตรงนี้กินไปเก้าสิบองศาแล้ว อ่าสามสามเหลี่ยมรูปนี้ก็เหมือนกันครับ สามเหลี่ยมรูปเนี่ย คือมุมมุมมุมตรงเนี้ย เซตากับแอลฟาตรงเนี้ย ถ้าพี่ให้ตรงนี้ตอนแรกเป็นมุม A ก่อน A บวกแอลฟาเนี่ยก็ต้องเก้าสิบองศาเช่นเดียวกันเพราะเป็นมุมฉากใช่ป่ะครับ อ่าการที่ A บวกแอลฟาเนี่ยเป็นเก้าสิบองศาแสดงว่า A เนี่ยต้องเป็นเซตาแน่นอนอ่าจึงสรุปได้ว่าตรงนี้คือมุมเซตา ถ้าเราแตกแรง เอ็น หนึ่ง ครับเข้า เข้าแกน x กับแกน y จะพบว่า ตรงนี้คือ เอ็น หนึ่ง cos เซตาและตรงนี้คือ เอ็น หนึ่ง sin เซตา โอเคนะอ่า การที่ทำการที่จะทำให้ ไอตรงเนี้ยไอคานตรงเนี้ยมันสมดุลได้เนี่ยจะต้องมีแรงครับ จะต้องมีแรง เอ็น สอง ในแกน y ที่ เอ็น สอง ในแกน y ตรงเนี้ย เท่ากับ เอ็น หนึ่ง sin เซตา เพื่อให้หักล้างกันได้พอดีถูกป่ะครับ และเท่านั้นไม่พอจะต้องมีแรง เอ็น สอง เอ็กซ์ ที่เท่ากับ ที่เท่ากับ W ลบ เอ็น หนึ่ง cos เซตา อ่า เอ็น สอง เอ็กซ์ เนี่ยต้องขนาดไปทางทิศเนี่ย ต้องทิศเนี่ย แต่ แต่ว่า n สอง อ่า ตรงนี้ n สอง x นะ พี่ พี่เขียนผิด n สอง x เนี่ย เท่ากับ n หนึ่ง sin เซตาส่วน n สอง y เนี่ย ต้องเท่ากับ w ลบ n หนึ่ง cos เซตาเพื่อให้มันเป็นไงครับ มัน มันหักล้างกันได้พอดี อ่าจะพบว่ามุมไอไอไอเวกเตอร์ n หนึ่ง x เนี่ย เราต้องใช้ไม้บรรทัดมาวัดครับว่าว่า n หนึ่ง x เนี่ยต้องเป็นขนาดเท่าไหร่ เพราะว่าข้อเนี่ยเป็นข้อที่ต้องละเอียดน้องต้องต้องใช้ไม้บรรทัดมาวัดอ่ะอย่างตรงเนี้ยขนาดคือ สามจุดสอง เซนติเมตร ส่วนตรงเนี้ยคือ คือเดี๋ยวพี่วัดให้เลยแล้วกัน เป็น สี่จุดสี่จุดแปด ดังนั้นเวกเตอร์ เอ็น หนึ่ง เนี่ยต้องขนาด อ่า หนึ่งจุดหก ก็คือประมาณขนาดเนี้ย เห็นนะ อ่ะถ้ามันขนาดเนี้ยน้องน้องก็ต้องรวมเวกเตอร์ เนี่ยครับ จะพบว่าถ้าน้องรวมเวกเตอร์แล้วเนี่ย ไอเวกเตอร์ตัวเนี้ยเรียกว่าเวกเตอร์ n ลับเนี่ย คือ n ลับเนี่ยเกิดจาก n หนึ่ง เกิดจาก n สอง x มาบวกกับ n สอง y แบบเวกเตอร์ จะเป็นเวกเตอร์ลับเนี่ย ถ้าเอาทิศเอาแบบสร้างสี่เหลี่ยมด้านขนานหางต่อหางเนี่ย ทิศทางมันจะเป็นแบบนี้ คือทำมุมอัลฟาพี่สมมุติทำมุมเอ่อแกมมาแล้วกันทำมุมแกมมากับแกนราบเนี่ย จะพบว่าแกมมาเนี่ยมันเป็นไงครับ มัน มัน มันเป็นมุมที่เล็กกว่าเซตาดังนั้นเนี่ยจึงตอบได้ว่าทำมุมที่น้อยกว่าเซตากับพื้นระดับ อ่า เพราะว่าแกมมาเนี่ยขนาดน้อยกว่าเซตาจากรูป ซึ่งรูปตรงเนี้ยน้องต้องวัดให้ละเอียด เพราะว่าถ้าวัดไม่ละเอียดเนี่ย มันทำให้รูปคลาดเคลื่อนสรุปผลผิด โอเคนะ ตรงเนี้ยพี่ทำวิธีวาดรูป ซึ่งพี่คิดว่าน่าจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้ว ที่จริงเนี่ยมันคำนวณโดยใช้หลักการทางคณิตศาสตร์ก็ได้ แต่ แต่น้องจะงง น้องจะทำความเข้าใจได้ยากกว่า ก็วาดรูปแล้วกันเพื่อให้ดูง่าย ข้อนี้ครับก็ตอบแรงที่พื้นกระทำต่อคาน B เนี่ย แน่นอนว่ามันย่อมมีทั้งในแกน y และในแกน x ซึ่งมาบวกกันแบบเวกเตอร์แล้วเนี่ย ได้มุมแกมมาที่น้อยกว่าเซตาจึงตอบว่าทำมุมน้อยกว่าเซตากับพื้นระดับครับ โอเค